สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง RRF รุ่งเรืองฟาร์มนะครับ
อันจับกระสอบ
วันนี้เราจะมาเก็บข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวโดนร้องเรียนครับ
มันจะลงก้นมัน มันจะอ้ายดีๆ ปลูกเลยบ่ ปลูกนำละหามันล้ม
ผมจะตั้งงาน
จังเลยจังเลยมาหามาขวางไป
แมวง่วง แต่บอกแป้วผู้เดียวเลยอยู่นั่น คนนั้นบ่มาเหมือนกัน แต่มาแต่บอกแป้วผู้เดียว
ไปเกี่ยวข้าว
เออ เกี่ยวข้าว เอ้า มากับไผ
ย่างมาผู้เดียว
เอ้า บ่ย้านผีหลอก
บ่เอิ้นแล้ว
ย้านอยู่
เห็นมันนอน
สั่นอยู่ไงนะว่า
มันนอนพักผ่อนอยู่หั่นแล้วว่าซั่น
สั่นอยู่ว่าติว่า ย่างย้านผีหลอก
ย่างมา
ยังมื้อคืนยัง
ตาคือหน่อยกัน
เดี๋ยวไว้ ไม่ได้มาหลายอยู่
ผมบ่ทันมาฮอดอยู่
ย้ายเอาไปปลูก
สิพอ 30 สอบบ่ บ่พอก็ให้เจ้าของนาเพิ่นไปหามาใส่
ผู้ใดเจ้าของ
ผู้ใดเป็นเจ้าของนากับผู้นั้น
นี่ตอน
บ่พอก็ไปหามาใส่มัน
เห็นพอ 30 ปฏิบ่ได้ลักเอาเข้าไปแย่สีหมู่บ้านนี่นำเนาะ
เออ หลายๆ อยู่ก็บ่ยกมา
นาสิปอกมาไว้ก่อนเนาะจังเอาไปแทนแล้วนี่เด้อ
บ่
เขามา
เอ้ย ขี่มาอยู่ไกลอยู่ ไอ้คันหนึ่งเมียบอกว่าเอาเกินถึงขายเครื่องเดียวก็พอ นี่เอาใส่รถไปหมดแดดแดด
ไปใส่หมดแดดแดดมาสิ
มันว่าหายมันก็คราวเดียวนึงว่าสิเฮ็ด มันก็มาฮอดไปเลย
เอาบางๆ นึงขาผมนึงเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พอแล้วบ่
ก็เซาพัก
นี่มันยากว่า เอาจะใส่หลายมันสิบ่ได้พอ 30 ขี้คร้านไปหามาอีก
เอาแต่ร้านนี้ได้ 30 ร้านอื่นก็ 30 อีกก็
กันได้หลายมันสิต้องไปหามาใส่อีกว่าซั่น
ได้ร้านละ 30 30 เป็นต้น
เขายังกระสอบที่ไหน ยังมันก็ปากแข็งอยู่
นี่ไปเรียกตัวนี้
อืม
มันมาเป็นแข็งเห็นไหม
อืม
เอาใส่อีกจักหน่อย
ใส่
แล้วเราพูดกองจังแล้วได้เลยมาแล้ว
มันไม่ขาดแน่
ขาดแน่คนละเขา
เอาได้
เนี่ยไปอีกกันมาเพราะมันแห้งจำว่ามันเสียง
เอาตัวนี้ก็ไม่ถูก เอาไปยังคือเป็นจังซั่น
มันขาดขาดขาด มันเอาลงมันจังเห็นบาดนี้ก็ถัดพามาของน้ำบาดนั้นบาดนี้อีกซั่นล่ะ เสียดายเนาะ
ยังสีเราเอาเราไปห่อน อันปิดแล้ว บอกว่าปิดตัวนี้ เกี่ยวสีหกสอบ บ่ได้สีให้ดอก
เอก 30 กระสอบไป
30 แล้ว นับได้หลายเที่ยว
มันจะได้ขาดเนี่ย อันนั้น
เราเข้าไปหอน
มันปูลงแล้วจังเห็นหม่องขาด บัดนี้ก็บักอัน เนี่ยมาขวดขาดน้ำบาดนั้นบาดนี้ซั่นตัว
โอ้ย แต่งตัวโดนคักเป็นพระเอก มีหนาจังนะ
แรง
โอ้ย ซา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  บ่ต้องฟ้าวเลย มันทางไหนมันนี่ เขาไปทางไหนสวงอะนะ ว่ากลุ่มหากินเลย
กูหรอก เบียร์ตลอด
เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น มาฟ้าว มาฟ้าว ขอบคุณน้องๆ อีกปีนะครับ มาจากปีเหรอ เฮา 3-4 ปีนี้แม่นติ ปีนี้ไม่ต้องซื้อเบียร์มาหลายเด้อ เดี๋ยวใครสิห่อมีนำ
บอกว่าลูกชิ้นที่แก้วนะ ขายลูกชิ้นที่แก้วได้
อุ้ยเขากล้องเป็นยังวะเนี่ย
เห็นว่าถ่ายคลิปเป็นมันต้องใช้เป็นแห้งกำลังนั่นน่ะเข้าใจวะ
ตอนไหนจะมาใส่
สูงไปที่รถถังก็
ตอนแรกเลยเยี่ยมขาดสิหรอก
โอ้ยผู้บอกใหญ่แม่มันยังจมอยู่เลยสองวันนี้แม่ เอาตอนเลี้ยงท้ายคลิปไว้ไอ้เดี๋ยวไปในเราให้ไฟยกผู้เดียว
เพราะมันพูดไปได้กี่พูดไป
อย่าไปทับทางไหนเลยเด้อเขาเพิ่นได้เลยมันจะไม่ได้กินง่ายเลย
ฮะ ทับ ไม่ทับ
มันจะออกชี้ยากเลยเขาเพิ่นเนี่ยนะ นั่นแหละนะไอ้ลีไปตัดหญ้าออกไปไปซ้ำนั่นแหละ ไม่ยังอยู่ปากถึงไอ้จีนวันเดียวเว้ย
ที่จะได้วันโมหรือว่ามาเนี่ย กินเดี๋ยวสามวันละวัน
เราก็กินไปแล้วให้น่ะ
บอกว่าปากกูต้องแรกว่าผิดวงถึงไหน
ให้มือคือบาทเหรอ เอาเอกสารไม่อ่านมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวไปป่ะ เอาไปจากผมเลยดิ เดี๋ยวไปจากตัวไป ที่หนารถไฟป่ะ แล้วไปเอาให้ที่หนารถ
ลืมเลย
ที่ไปจากตัวกัน
นี่แม่ซื้อรถตั้งกี่แม่มาคนใหญ่งูว่าแม่ว่าเป็นซื้อซี่ประตู
สอบละ100 200เลย ไกลนะ ต้องดู30 บาท
ตัวนี้เขาถือได้นี่มึงซื้อน้ำบานเขาไป
มันซื้อเขาเนี่ยเขาเกี่ยว
ถังไปซื้อคนมันกับเพิ่นกับแพงเขา
เขายังไง
นะฮะ
เขาไม่ใกล้อ่ะ
งั้น
น้องไปถามมันจะปีบางทีเขาจะมีก้อนหนึ่ง
ก็เลยคือดอกเขาเดียวอยู่
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ได้แล้วปีนี้ก็เสร็จแล้วครับ
ไฟในไฟ
เทียนเย็นเนี่ยยังทำนี่ดอกต้องฟ้าวดอก
เอาเดี๋ยวหน่อยว่าปีไก่
โอ้ปีกายก็บ่มีเขาเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้จงไว้เพิ่นก็เลยจงไว้หลาย
ดีว่าเฮ็ดเล่าแบบนี้ไปอี
มันต่ำ
ว่ามันอันนี้ไหม
หนูกัดกระสอบคือเก่าเด้
อย่างสิมาได้อี
หนูกัดกระสอบคือเก่า
ผู้เฒ่าสมัยเพิ่นเฮ็ดอันคือว่าเราสูงนี่คือว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง
โอ้ยยังไม่ใช่เราได้
ป้าที่คนรักเอาตะเกีย
เอาคือแต่ด่วนไป
แม่นว่าตอนไหน
แม่งต้องแรงเขาก็เกิดมือเลยนี่มันก็โดนอยู่ <laughs> ตอนนี้มันดูเรื่องสิ
เฮ้ย มันต้องเป็นโรงท่านแบบมันไหลไปวัดไหนวัดบ้านเฮา
นี่อย่างลงทาน
ทำไป
บุญน่ะ เออเอามาสอบว่าเขามีบุญ
โอ้ผู้ใดเอาเขามาไว้บ้านมันเนี่ยเขามาว่ะ
เออ
ไม่ไหวเอา
ฮะแม่นมันก็บอกคนเอาของมา
บอกผู้ใดบ่มีใครจะคนน่ะ
ตอนแรกเขาว่าบาดแชนมาแต่เขาบ่คิดว่ามึงหรอกไปเขาอ่านว่าตรงนี้
ไม่ใช่ก็เปลี่ยนว่าเอาใส่หนาแกงไปไห้ว่าเอานี่ไปกินแน่ไอ้เนี่ย
มีคนเอาไว้เนี่ยแบบเนี้ยอยู่ไสแบบเนี้ย
อยู่ห่างแล้วแม่
อุ้ย
ว่าเดียว
เขาไว้เขาไว้กูได้อยู่เย็นเนาะ
มันไป
เชี่ยวน้ำตาลใช่ไหม
มันเก็บไว้บ่ว่ามันก็ยำกินเหรียญนอนเว้ากันใครอยู่
เอาหากินตรงนี้
มา40ใช่เลยอ่ะ
แม่นแรกหลายอยู่แค่หากิน
ทั้งกินทั้งคืดผู้ใดเอามาเนาะมากินกินจะมาจิ้มเม็ดเราก็ถามอยู่หั่นล่ะไอ้จี้กับโอ้ยกูก็บ่รู้คือกันไอ้จี้ว่าแต่ว่าบ่ดอกไผ่แท้บ่หนึ่ง
บ่ได้ไปเอา
พอเขาบ่คิดว่าเป็นมึงที่เราเดินมาแค่